นี่ครับทุกคน เราได้เค้กมาแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปใส่เพื่อนเด็กดื้อกันครับไป Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บต้อนรับสู่ช่อง
ยัยตัวเล็ก channel
ตัวเล็ก channel วันนี้เรามาฉลองวัน Happy Birthday กับเด็กดื้อกัน
ไม่ใช่เด็กดื้อเออ
เด็กดื้อที่สุดในโลกเลยไม่กิน
ของขวัญมีไหม
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีของขวัญ
เค้กก็เค้กก็ไม่มี ไม่มีอะไรทุกอย่างเลย วันนี้เราอยู่กันที่ไหนก่อน
บ้านบ้าน
บ้านบ้านคาเฟ่เป็นบ้านนี่อยู่ข้างหลังเป็นบ้านเลย
คาเฟ่บ้านบ้าน ใช่ ก็จะแบบ
เป็นแบบบ้านๆเลย
ทางเข้าก็อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเองนะคะ
แต่ไม่รู้แต่อาหารเยอะมากเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านดีกว่า
ใช่อาหารก็ไม่แพงด้วยเหมือนแบบราคาเด็กๆอ่ะ
ไป
ใช่
ไปในร้านกันดีกว่า
ไปกันเลย
ครับทุกคน อันนี้ผมมาที่รถนะครับ มาเตรียมเค้กเพื่อไปเซอร์ไพรส์เด็กดื้อนะครับ นี่น่ารักไหม นี่น้องเหมียวด้วย เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เด็กดื้อกันนะครับ นี่ครับทุกคน เราได้เค้กมาแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปใส่เพื่อนเด็กดื้อกันครับ ไป let's go เด็กดื้อนั่งตรงนั้นครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy day to you ฟูเฮ้ยน่ารัก น่ารักไหม น้องอะไร
น้องเหมียว
น้องเหมียว
ปีที่แล้วเป็นอะไรนะเป็นรถอันนี้เป็นน้องเหมียว
ไม่ใช่เป็นเป็นเจ้าดื้อ
มาอีกปีนึงเป็นรถก่อนแล้วก็มาแล้วก็มาเป็นเจ้าดื้อแล้วก็มาเป็นน้องเหมียว
ใช่เป็นรถแล้วเป็นเจ้าดื้อ มันเป็นน้องเหมียว เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อย
เขียนว่าไงเนี่ย Happy Birthday อะไร
Happy birthday เด็กดื้อที่สุดในโลก
จริงไหม
ไม่ดื้อ
ดื้อ
ไม่ดื้อ
ดื้อที่สุดในโลกเลย
ไม่ดื้อ มันเป็นหยุกหยุกอ่ะ
ไงไงจุกๆหูมันหายไปไหน
ไปกินหูมันดีกว่า หูหายไปแล้ว
เนี่ย อืม
อร่อย
ครับทุกคนตอนนี้อาหารก็มาพร้อมแล้วเรากินเลยไหม
ใช่
มาเริ่มอะไรกันต่อดี นี่อันนี้แนะนำก่อนอันนี้คือกระเพรา ซอสกะเพราข้าวราดซอสกะเพรา
ฉันได้กรอบแล้ว
เออนี่
ฉันได้กรอบแล้ว
อันนี้คือไก่
เอามีข้าวไก่กรอบ
อันนี้สปาเกตตี้เบคอน รวมเบคอนพริกแห้ง
อันนี้
แล้วก็นี่นี่เป็นเซต
อันนี้คือไข่กระทะ
ไข่กระทะนี่น่ากินมากเลยนี่ดูครับทุกคน
ใช่ ก็จะมีเป็น เอ่อขนมปังโฮลวีตนะคะแล้วก็จะมีกุนเชียงแล้วก็จะมีไข่ดาวด้วย
นี่อะไรวะ นี่ แล้วก็นี่นี่น่ารักมากเลยเนี่ย
อันนี้ไก่ตะกร้า
อันนี้น่าจะ ใส่ตะกร้าด้วย นี่
ชอบความที่แบบใส่แบบว่าดูน่ารักใช่
ใส่ตะกร้าน่ารักมาก น่ารักทุกสิ่งกินอะไรก่อนกินมา
มันก็มีน้องแมวเราด้วยนะ
อุ้ยน้องแมวอันนี้เดี๋ยวค่อยกินทีหลังสิ
<laughs>
น้องแมว น้องแมวจอบดื้อ นั่นซอสจะตีกันมา
เนี่ยมันมีซอสดาวใส่หน่อยนะ
เออเดี๋ยวก่อนต้องกินแบบ
อืม
นี่ก่อน อันนี้เป็นแบบพริกแห้งนะครับผมสปาเกตตี้พริกแห้ง นี่ ใส่นี่มา นี่ นี่ครับ เราใส่สปาเกตตี้ไป
น่าไม่ต้องกินแล้ว
กินไม่ได้
ตัวมันมันหายได้เลย อืมเบคอน
เบคอนไหนเบคอนเบคอนอ่ะอ่า
เบคอนหมดแล้ว
อ่าหมดเลย
นี่เบคอน
นะครับ
อืมเบคอนอร่อยนะคะทุกคน
อืม อืม อ่ะ อืมสปาเกตตี้เบคอน
น่ากลัว
สปาเกตตี้เบคอน
อืมเผ็ดอ่ะ
เห็นไหม
มันมีเรื่องระดับความเผ็ดด้วยนะมีเผ็ดน้อยจนถึงเผ็ดมาก เราไม่กินเผ็ดเราก็บอกว่าเอาแบบเผ็ดน้อยก็ได้
เขามีเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมนูให้ดูดีกว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ใช่
ใช่ไหม
แล้วมันมีกะเพราด้วยนะเหมือนไอ้นี่กะเพราเลยเนี่ย
ในกะเพรา อืม ไม่ได้ กินได้ไหมวันนี้
จะได้กินไหมเนี่ย
กินเลยนะ อืม
เป็นไงบ้าง อร่อย
อืม อร่อย นี่อะไรนะ
อันนี้เป็นไก่กรอบหนังเอ่อข้าวไก่กรอบนะคะอุ้ย
อืมข้าวไก่กรอบ
ดู
โอเค ว้าว
เออ
นี่จะเป็นไก่กรอบ
ไก่กรอบ
ซอสกะเพรา
ไก่กรอบซอสกะเพรานะคะก็จะแบบมีความแบบว่า
นี่
อืม
นี่คือไก่กรอบซอสกะเพรา อยากจะลองนี่มากเลยลองไข่กระทะ
เขาบอกว่ามันเป็นซอสกะเพราใช่ไหมมันก็มีความแบบหอมกะเพรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
นี่นี่ไข่กระทะนะครับ
อร่อยอร่อย
ไข่กระทะไข่ล่างกินเลยกินไข่แดงนะไม่กิน
แสดงว่า
คนอะไรไม่กินไข่แดง
อืม
มีมีไข่อันนี้จะเป็นหมูฝอยหมูฝอยแล้วก็จะมี
มีหมูฝอยด้วย
มีกุนเชียงนะครับใส่ทุกอย่างเลย อืมอะไรบ้าง
หวาน
ก็จะมีกุนเชียง ไม่มีหมูฝอยนะครับ
ก็นั้นจะเป็นเมนูอาหารเช้านะคะคือแบบเด็กๆอะชอบสั่งมากเพราะว่าแบบว่ามีทั้งไก่กระทะด้วยแล้วก็มีแบบเป็นเซตอีกแบบหนึงด้วย
อืม มีขนมปังอ่ะ เป็นแบบ อาหารเช้าไว้กินตอนเช้า
อืม ขนมปังโฮลวีต
ไปอุ่น
ต่อไปคืออะไรอ่ะ
ไก่
อ่าแขน
อืม
น้องแมวเขาคือนางแล้วหมดแล้วอ่ะ
โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน ชิ้นใหญ่มากเลย นี่นะครับ
เออสลัดไม่ได้สั่งเลย
เดี๋ยวเรามาจิ้มน้ำจิ้ม เออเขามีสลัดด้วยนะทุกคนมีสลัดด้วย อืม
สั่งสลัดได้ไหม
ใช่ นี่หมดก่อน กินก่อนไปละ
อืม เอาเลยเป็นแบบ เหมือน ไก่ทอดอ่ะ ที่เหมือนนักเก็ตอ่ะแต่ว่ามันมีความแบบ
อืมมีความนุ่ม
มีความนุ่มเหมือนไก่ไอเนี้ยอะไรนะ
อืม
ไก่นักเก็ตนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้อร่อยเลย
อืม
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ เจอกัน
ไปไปกินก่อน
อืม กินหมูอ่ะ อืม กัดหูมัน กัดหูคนข้าง อืม กัดหูอ่ะ กินหูอ่ะ
อืมกินดีๆช้อนก็มีไม่เอาใช้มือทำไมอ่ะ
อืมจับให้หน่อย จับให้หน่อย จับดีๆจับ อืม
ไม่เอาคือหรอก
อืม
A few moments later.
ครับทุกคนโอ้ยอิ่มไหม
อิ่ม
ค่าเสียหายวันนี้ไม่แพงมากนะครับ
ห้าแสนใครโทรมา
ใช่ไหม ไม่แพงมากเพราะว่าอาหารที่นี่ถือว่าราคาแบบ
เออ
เป็นแบบบ้านๆเลยแบบราคาแบบย่อมเยามากเลย
แล้วใช่แล้วค่ะแบบเด็กเด็กกินได้อ่ะใช่
เมื่อกี้ check in check out เอ้ยเขาเรียกว่านะ
เช็คเอาท์
เช็คบิลใช่ไหม
ใช่ไหม
เช็คบิลมาเด็กดื้อตกใจว่าเฮ้ยใช่เหรอราคานี้ คือมันมันถูกไงใช่ไหม
เออใช่
เออตอนแรกนึกว่าจะแพงกว่านี้นะครับผมใครอยากมาได้ก็ตามมาที่ไหน
ใช่ บ้านบ้านคาเฟ่
ที่ไหน บ้านบ้านคาเฟ่นะครับผม
ใช่
search ไปเลย เจอแน่นอน สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องยัยตัวเล็ก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
channel เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย